ชยาสนาคาถาพุทธ ชิตวามารังสวาหนังจตุสัจจังสัพพัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ขอเจริญพร ญาติโยมทุกๆคน เวลาเรามาพูดถึงการ ปฏิบัติธรรม เรามักจะพูดว่าเราปฏิบัติธรรมเพื่อพ้นทุกข์ เพื่อหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลาย หรือบางทีเราถามว่าพุทธเจ้ากับพระอรหันต์บรรลุอะไร รู้อะไร ก็ท่านก็รู้ อริยสัจธรรมหรือบรรลุอริยสัจธรรม ที่เรา อธิบายเป็นอริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรค ก็คือทุกข์ก็คือ สิ่งทั้งหลายที่ทำให้เรา เจ็บกาย เจ็บใจ เป็นความเกิดแก่เจ็บตายเป็นต้นความไม่สบายใจทั้งหลาย สมุทัยก็คือเหตุให้เกิดทุกข์ ก็คือ อวิชชา ความไม่รู้ ความไม่รู้และความไม่อยากรู้ด้วย เป็นเหตุให้เกิดตัณหา ความอยากอยากมีอยากเป็น ความไม่อยากมีไม่อยากเป็น เป็นเหตุปัจจัยให้เกิดอุปทาน ความยึดถือ ในขันธ์ห้าของตนก็คือกายกับใจหรือกายกับเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นิโรธก็คือการดับทุกข์ และ มรรคก็คือข้อปฏิบัติเพื่อการดับทุกข์ อริยสัจธรรม <coughs> ก็ เริ่มต้นด้วยการ สอนเรื่องทุกข์ พระพุทธเจ้าพุทธองค์ก็ให้เรา ทำหน้าที่ กำหนดรู้ความทุกข์ คือธรรมชาติทั้งกายทั้งใจ ที่ พูดง่ายๆก็ไม่สบาย ไม่ได้เป็นเพื่อความสุข แต่ให้เรากำหนดรู้ เรากำหนดรู้เป็นยังไงเราก็ต้องมีสติ รู้ตัว ในปัจจุบันจิตใจของเราเราก็ต้องใช้เป็นเครื่องมือ มากำหนดรู้ความจริงเกี่ยวกับกายกับใจ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เรารู้ได้ โลกภายนอกคนอื่น ก็รู้ได้บ้างแต่ไม่รู้ไม่สนิทเท่ากับกายกับใจของตน ท่านก็เลยให้เรา กำหนดสติอยู่ที่กายกับใจของตนจะได้รู้ว่าทุกข์ มันเป็นยังไงมีลักษณะยังไง แล้วค่อยๆพิจารณาถึงเหตุ ว่าทุกข์มาจากไหน แล้ววิธีดับความทุกข์ต้องทำยังไง แต่ต้องเริ่มจากจุดนี้ว่าทุกคน มีความหวังอยากจะมีความสุขความสบาย แต่ปัญหาอยู่ที่ กายนี้ก็ให้ความสุขบ้างแต่ให้ความทุกข์ด้วยและด้วยสภาวะมันไม่เที่ยง มีความเกิดแก่เจ็บตาย ก็เลย <coughs> อันนี้เราเรียกว่าทุกข์ ใจก็ให้ความสุขบ้าง ความสุขเล็กน้อยความสุขมากแต่ว่า ปัญหาคือสุขเวทนาก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเหมือนกัน ไม่ถาวร ท่านก็เลยให้เรามากำหนดรู้ศึกษาอยู่ตรงนี้จะได้เกิด ความเข้าใจในหลักชีวิต เข้าใจตัวเอง แล้วที่สำคัญก็เข้าใจเรื่องความทุกข์มันเกิดยังไงแต่ว่า รู้แล้วค่อยๆเอาปัญญาเข้ามาแล้วค่อยๆสร้างปัญญา จะได้แก้ไขความทุกข์ได้สำเร็จ คนที่ เริ่มศึกษาพุทธศาสนาหรือที่มีศรัทธาน้อยหรือไม่มีประสบการณ์กับคำสอนพุทธเจ้ามักจะ บอกว่าโอ้พุทธเจ้าสอนได้เรื่องทุกข์ เขาก็ไม่สบายใจทันทีเลยเพราะว่าไม่อยากจะฟังเรื่องทุกข์ แต่จริงๆ ทุกข์ก็เป็นสิ่งที่เราต้องกำหนดรู้และก็ให้เอามาเป็นบทเรียน ก็จะเป็นที่เกิดของปัญญา คือท่านก็ไม่ได้สอนแต่ทุกข์อย่างเดียวท่านก็สอนเรื่องการดับทุกข์คู่กันไป ถ้าไม่มีความทุกข์ก็ไม่ต้องไปดับทุกข์ แต่เพราะเรามีความทุกข์ กับกายกับใจนี้เราก็ต้องหาวิธีดับทุกข์ แต่ถ้าเราไป มุ่งแต่ความทุกข์อย่างเดียว ก็อาจจะลืมว่าวิธีดับทุกข์ก็มีเหมือนกันแล้วก็การสภาวะที่ พ้นจากความทุกข์มีเหมือนกัน ในสังเกตเวลาเรามีความทุกข์เกิดขึ้นในใจ ในขณะนั้น สติปัญญาของเราอยากจะอ่อนหรือหายไป เพราะการปฏิบัติของเรามันน้อยเราทำมาน้อยบุญบารมีเราอาจจะไม่มากก็เลยความทุกข์คล้ายๆมัน พุทธเจ้าก็เรียกโอคะก็เหมือนน้ำท่วมมันท่วมเข้ามาในใจในขณะที่มันเกิด แล้ว สิ่ง สภาวะหรือสิ่งที่ไม่ใช่ความทุกข์ในขณะนั้นเราจะลืมไปหรือหายไป เหมือน แผ่นดินบกมันก็หายไปเพราะน้ำท่วม ความรู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจมันท่วม หัวใจในขณะที่ทุกข์เกิด ก็เลยยังไม่ได้คิดถึงความดับทุกข์แค่รู้ว่าโอ้ตอนนี้ฉันทุกข์ แต่ที่จริงถ้าเราในขณะนั้นนำ ข้อวัตรปฏิบัติแล้วความรู้ของพระพุทธเจ้าแล้วข้อวัตรปฏิบัติของพระพุทธเจ้าเข้ามาใช้ ก็อาจจะเป็นช่วงที่เราบรรลุธรรมก็ได้อย่างน้อยบรรลุ ธรรมะในระดับหนึ่ง เกิดความ เข้าใจเกิดแสงสว่างขึ้นมาในใจในขณะที่ทุกข์เกิดอาจจะมีถ้าเราสามารถที่จะตั้งสติพิจารณาความทุกข์อันนี้ มันเที่ยงหรือไม่เที่ยง เป็นเรา ที่แท้จริงเป็นของเราไหมเป็นตัวบุคคลไหมหรือเป็นแค่สภาวะ ธรรมชาติอันหนึ่งที่เกิดตามเหตุปัจจัยแล้วก็ดับลงไป ถ้าเราตั้งสติได้เมื่อไหร่ก็จะเริ่มฉลาดขึ้นทันทีเลยปัญญาจะเกิดทันที ใจจะเย็นลงและความทุกข์จะน้อยเริ่มน้อยลงทันที โดยอำนาจ สติกับปัญญาของเรา อาจารย์ก็สอนเรื่องนี้บ่อยๆมีวันหนึ่งก็มีโยมฟัง หลายคนหลาย กลุ่ม อาจารย์ก็สอนว่าทุกข์ก็เป็นอาจารย์ของเรา เราเรียกอาจารย์ทุกข์ อาจารย์ทุกข์ก็มาสอนเราทุกวันให้เกิดสติเกิดปัญญาพิจารณาความจริง ก็เลยไม่ต้องกลัวความทุกข์แต่ให้เอามาเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้กำหนดรู้ จะได้เกิดปัญญา แต่ที่จริงมีทุกข์มากๆบางครั้งก็ไม่เป็นไร จะได้เกิดปัญญามากๆจะได้ฉลาดจะได้พ้นจากความทุกข์เร็ว <coughs> คนเราส่วนใหญ่ก็ติดความสุขความสบายความสะดวก พยายามหนีความทุกข์ตลอดเวลาไม่อยากจะพบไม่อยากจะพิจารณาไม่อยากรับรู้ ถ้าเป็นไปได้ ก็เลยบางทีก็ไม่ค่อยเกิดปัญญาเพราะมันสบายเกินไป แต่พอสถานการณ์สิ่ง เปลี่ยนแปลงไป กายก็เปลี่ยน อารมณ์ในใจก็เปลี่ยนคนอื่นเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเปลี่ยน ความทุกข์เข้ามา ก็เป็นโอกาสพิจารณาถึงหลักธรรมชาติตามที่พระพุทธองค์สอน ก็เป็นโอกาสดีของเรา เราไม่ควรจะหนีไม่ควรจะ กลัว ในช่วงนั้นที่โยมฟัง ก็มีคนหนึ่งเขาบอกโอ้อย่างนั้นความทุกข์ก็เป็นใครๆก็เป็นเพื่อนของเราก็ว่าได้เพราะความทุกข์เป็นเหตุให้เกิดปัญญา เกิดประโยชน์แก่เรา ก็ใช่ เราไม่อยากจะมีความทุกข์แต่เวลามันเกิดมันก็นำประโยชน์มาให้เพราะมันเป็น สิ่งที่มาบอกว่าโอ้ยังมีปัญหาอยู่เราต้องมาปฏิบัติมากกว่านี้ต้องเพิ่มสติปัญญาต้องพิจารณาต้องหาสาเหตุว่าความทุกข์อันนี้เกิดยังไงแล้วเราต้องตัดมันยังไง โยมก็ฟังโอ้ใช่ความทุกข์ก็เป็นประโยชน์แก่เรา แล้วเขาถามถ้าเราเห็นความทุกข์เป็นความทุกข์คือเราเห็นด้วยใจที่นิ่งมีสติมีปัญญา ไม่ได้ยึดความทุกข์เป็นเรา อันนี้ทางที่ถูกต้องใช่ไหมครับเขาถามเป็นผู้ชาย เราบอกใช่ ก็พยายามตั้งสติพิจารณาความทุกข์มันมีลักษณะอย่างนี้ มันเจ็บอย่างนี้มันไม่สบายอย่างนี้ไม่สบายกายไม่สบายใจอย่างนี้ แต่รักษาสติให้กำหนดรู้ไม่ต้องไปคิดปรุงแต่งและสร้างความทุกข์ใน สิ่งนั้น เขาบอกโอ้อย่างนั้นเราอาจจะได้ บรรลุธรรมก่อนเพื่อนเลยนะ เราถาม ยิ้มยิ้มเขาก็ยิ้มเราก็ยิ้มทำไมโยมจะบรรลุธรรมก่อนเพื่อนเขาบอกเพราะชีวิตเรามีความทุกข์มาก เขาเป็นเชฟ เป็น ผู้จัดการภัตตาคาร เป็นเชฟต้องทำอาหารแล้วก็มีลูกน้องเป็นสิบสิบคน ทำงานหนักทุกวันนอนดึก นอนน้อย แล้วต้อง ประสบ ความ เหตุการณ์ที่ทำให้เขาเครียดทุกวันเขาบอกโอ้เครียดมากทุกวันทุกข์มากทุกวัน เขาบอกถ้าเขาจะเอาอริยสัจธรรมมาพิจารณาในชีวิตประจำวันของเขา เขาอาจจะบรรลุธรรม เร็ว ก็ได้เขาก็เลยยิ้มมีความสุขหน่อยนึงว่าโอ้ ดีไม่ค่อยคิดว่าความทุกข์จะมาเป็นประโยชน์แก่เราได้แต่ว่าตอนนี้เข้าใจ คือลักษณะธรรมะเป็นอย่างนี้เราเอาความจริง ยกขึ้นมาพิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาของเรา ก็เป็น ทางที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ศึกษาพิจารณา ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราต้องหนี ใจหนึ่ง ก็อยากหนีความทุกข์ พวกความทุกข์ส่วนใหญ่มันไม่สบายมันเจ็บเจ็บกาย หรือใจไม่สงบ แต่ถ้าเราเข้าใจนี่เป็นอาจารย์มาแล้วเราต้องมาฟังโอวาทของอาจารย์ทุกข์ อันนี้มาช่วยให้เราเกิดประโยชน์ในขณะนั้น <coughs> วันนี้ก็มีเข้ามาเล่าให้ฟังลูกสาวกำลังจะสอบ VCE Year 12 ของรัฐวิกตอเรียก็จะเรียก VCE สอบจะได้ มีหวังอาจจะไปเรียนต่อ สูงขึ้นที่มหาวิทยาลัย เขาบอก สอบมีวันหนึ่งต้องสอบ2วิชา ก่อนจะไปโรงเรียนก็อาเจียนเลยด้วยความกลัว แม่ก็ต้องเอาธรรมะพุทธเจ้ามาสอน โอ้หายใจเข้าลึกๆหลายครั้งให้เข้าใจหายใจเข้าหายใจออกลึกๆแล้วก็กำหนด ความรู้สึกอยู่ที่ลม ถ้าตามความคิดจะทุกข์ฟุ้งซ่านในที่สุด ความฟุ้งซ่าน ทำให้ร่างกาย อ่อนเพลีย เครียดแล้วก็อาเจียนเลย แม่ก็เลยสอนโอ้ให้กำหนดสติอยู่ที่ลมหายใจก่อน ทำให้ใจเย็นใจเบาเลิกคิดในเรื่องนั้นๆที่ทำให้เขาเครียด เด็กก็ดีขึ้น หยุดอาเจียนและรู้สึกไปโรงเรียนได้ที่แรกก็ จะไม่ไปโรงเรียนเพราะความเครียดทำให้เขาทุกข์มาก ไม่อยากไป เพราะว่าถ้าไป เขามีความรู้สึกว่าต้องทุกข์ทั้งวัน ไม่อยากจะพบไม่อยากจะเจอสภาวะทุกข์ แต่พอหายใจเข้าหายใจออก ด้วยสติโดยแม่แนะนำ ก็รู้สึกดีขึ้นแล้วก็ ขึ้นรถไปโรงเรียนได้ คนเราก็จะเจอความทุกข์ทุกวัน ความทุกข์จากการเรียน ทุกข์จากงาน ทุกข์กับ สุขภาพร่างกาย ทุกข์กับเพื่อนทุกข์กับการเงิน <coughs> มันเข้ามาได้ทุกด้าน ที่จริง ถ้าเราดูอย่างละเอียด เวลาเรามาฝึกสติเช่นเวลาเรานั่งสมาธิเดินจงกรม จะสังเกตความทุกข์เกิดยังไงมันก็ต้องเกิดที่ เราเรียกอายตนะคือเซนประสาท ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง สัมผัสกลิ่นหรือรสชาติของอาหาร หรือสัมผัสทาง เนื้อหนัง หรือ ทางใจเลยแบบความนึกคิด ภาพ หรือความจำอารมณ์เก่า ที่เกิดขึ้นในใจ เขาเรียกทวารหกมันก็จะเป็น ประตูที่ นำอารมณ์ต่างๆ ข้อมูลเข้ามาในใจแล้ว เป็นที่เริ่มจุดเริ่มต้นของความทุกข์ เพราะอะไร ไม่ใช่เพราะ ตาก็เป็นทุกข์แต่ว่าเพราะ ใจที่ยังขาดสติขาดปัญญา สร้างความทุกข์ในสิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยินเช่น ถ้าชอบถ้าเป็นสิ่งที่เกิดความพอใจสบายใจเราจะไปยึดว่าโอ้ฉันชอบ อยากได้อยากเก็บไว้อยากมีนานๆมีตลอด <coughs> หรือบางทีก็ เกิดความสุขใจก็อยากมีความสุขอย่างนี้หรืออยากจะมีความสุขมากกว่านี้ก็มีได้เป็นได้ หรือถ้าเป็นเหตุให้ เราเห็นอะไร ตาเห็นรูปแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบ ไม่ต้องการ สิ่งที่เราเรียกว่าน่าเกลียด เราไม่ได้เป็นเหตุให้เกิดความพอใจ ก็เกิดความทุกข์ เพราะเราไปยึดว่าเป็นเราอะไรก็เป็น สิ่งที่ไม่ชอบ อาจจะเข้ามาที่ สมอง เส้นประสาทมันจะไล่มาถึงสมองแล้วก็จิตใจจะรับรู้ แล้วก็ตีความหมายว่าอันนี้ชอบอันนี้ไม่ชอบ ภาษาพระเราก็เรียกยินดียินร้าย พระพุทธเจ้าบอกว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของความทุกข์ทั้งหลายนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของโลกโลกธรรม โลกเรามันก็เต็มด้วยสิ่งที่เกิดความพอใจสิ่งที่ไม่เกิดที่เกิดความไม่พอใจ มันจะเข้ามาทางเส้นประสาท ตาหูจมูกลิ้นกาย แต่ว่าใจจะคิดปรุงแต่งต่อสร้างความทุกข์ และบางครั้งใจจะผลิตขึ้นมาสร้างขึ้นมาเองเพราะมีความจำ ใจก็จำได้มีสัญญาอารมณ์บางทีจำใน อารมณ์เก่า ถ้าเป็นอารมณ์ที่เป็นความสุข บางทีก็ไปยึดติดว่านี่เป็นเราเป็นความสุขของเราอยากจะได้บ่อยๆอยากได้อีก หรือจำในสิ่งที่เป็นความทุกข์ก็ยึดว่าเป็นเราเนี่ยก็ไปคิดปรุงแต่งว่าไม่ชอบไม่เอาไม่ต้องการ บางครั้งเวลาญาติโยมมานั่งสมาธิในวัดมาเข้ากรรมฐานเราเห็น นั่งคนเดียวไม่มีใครพูดคุยไม่มีเรื่องเกิดแต่ก็ยังนั่งร้องไห้ได้ เพราะความจำในอารมณ์เก่า บางทีก็นั่งหัวเราะคนเดียวได้ เพราะนึกถึงอารมณ์ที่ขำหรือนึกถึงสิ่งที่ทำให้สบายใจ คนเราจะเป็นอย่างนั้นได้ แค่นั่งคนเดียวมันก็เกิดอารมณ์ได้พอใจไม่พอใจยินดียินร้าย อันนี้เป็นกระบวนการหรือเป็นกระแส ทำให้ ความทุกข์เกิดในใจได้ บางที่สาเหตุต้นเหตุก็อยู่ภายนอกบางที่ต้นเหตุอยู่ภายใน แต่ในที่สุด เราจะว่ามันอยู่ที่ใจ ใจไม่รู้ ไม่ทัน รู้ความจริง ก็เจอสิ่งที่พอใจก็ยึดว่าอยากได้ก็เจอสิ่งที่ไม่พอใจก็ไม่อยากได้ ต้องมีอารมณ์อย่างนี้ตลอดเวลา ไม่มีสติไม่มีปัญญารู้ไม่เท่าทัน ใจก็จะเป็นอย่างนี้ดีใจเสียใจทุกข์ใจสบายใจตลอดเวลาทั้งวัน บางที่สุขอ่อนๆทุกข์อ่อนๆก็มีบางที่ ทุกข์แรงๆก็มีสุขแรงๆก็มี มันไม่แน่นอนแล้วแต่ เหตุปัจจัยแต่ว่าที่แน่ก็คือสุขทุกข์สุขทุกข์สลับซับซ้อนกันทั้งวัน ท่านก็เลยเอา อริยสัจธรรมให้เอามาใช้เป็นเครื่องมือเข้าใจใน หลักชีวิตเราความทุกข์มีอยู่เป็นสิ่งที่มีอยู่แต่เราต้องกำหนดรู้ กำหนดรู้แล้วค่อยๆสาวหาค่อยๆพิจารณาให้เห็นนะต้นเหตุอยู่ที่ตัณหาอุปทาน นี่เป็นสิ่งที่อยู่ในใจ ไม่ได้อยู่ที่คนอื่นไม่ได้อยู่ที่ภายนอก ไม่ได้อยู่ที่ท้องฟ้า <laughs> ก็เป็นความรู้สึกที่อยู่ในใจ ท่านก็เลยให้เราดูจิตใจของตนให้มาก จะได้เข้าใจว่าทุกข์เกิดจากตัณหาอุปทาน แล้วท่านบอกว่าถ้ารู้แล้วก็วาง ตัณหาอุปทานเป็นสิ่งที่ต้องรู้แล้วต้องวาง จะได้ค่อยๆออกจากใจ ต้องละต้องวาง นี้ก็เป็นจุดปฏิบัติ ของเราทุกวัน จะเป็นเชฟทำครัวมีลูกน้องเป็นสิบสิบคนก็โอกาสที่จะพิจารณาตัณหาอุปทานมีทุกวัน ลูกน้องทำตามที่เราชอบก็สบายใจลูกน้องไม่ทำตามก็ไม่สบายใจ ลูกน้องทันงาน ลูกน้องไม่ทันงาน ลูกน้องทำสิ่งที่ถูกต้องก็ดีใจ แขกก็มีความสุขเงินก็เข้า ลูกน้อง ไม่ทำ ตามหน้าที่ผิดพลาดไป เสียหาย ลูกค้าก็ไม่สบายใจแขกก็ไม่มาเข้ามาในร้านเราในภัตตาคารเรา เงินก็น้อยลงทุก <laughs> ชีวิต โลกธรรมเป็นอย่างนี้เนาะ เราทำงาน มันไม่แน่นอน คนอื่นก็ไม่แน่นอน สุขภาพเราก็ไม่แน่นอน เศรษฐกิจก็ไม่แน่นอนแขกก็ไม่แน่นอนวันหนึ่งแขกก็หายอีกวันหนึ่งแขกก็เข้ามาเป็นสิบสิบคน ไม่แน่นอน แต่ท่านให้เรากำหนดรู้ที่ใจด้วยไม่ใช่ว่าไม่ทำงานเราทำงานด้วยแต่ว่าคู่กันไปเราก็พยายามฝึกสติแล้วก็รู้ทัน อารมณ์ที่อยู่ในใจ รู้ทันหมายถึงเข้าใจกระบวนการถ้าเราเผลอตัณหาจะเข้ามาครอบงำจิตใจ เราจะเริ่มติดอยู่ในความสุขหรือความทุกข์ ที่ตามมา ก็เหมือนน้ำท่วมเข้ามาในจิตใจทุกข์ก็จะท่วมเข้ามาและจะมีความรู้สึกตัวตนเกิดขึ้น แต่ที่จริงความรู้สึกตัวตนมันหลอกเรา มันไม่ใช่เป็นความจริงนะ มันเป็นความรู้สึก ที่เราสมมุติขึ้นมาว่าอันนี้เป็นเราของเรา เราเป็นตัวบุคคล อันนี้ดี อันนี้ไม่ดี อันนี้ชอบ อันนี้ไม่ชอบ อันนี้เราก็สมมุติขึ้นมา เพราะรู้ไม่ทันการ จะสังเกต วันไหนเราทำงานด้วยสติ ทำที่ไหนก็ได้ หรืออยู่บ้านทำงานที่บ้าน ทำหน้าที่ที่บ้านก็ได้แล้วแต่ แต่วันไหนหรือช่วงไหนมีสติ ใจจะเริ่มรู้สึกเย็น มีสติเมื่อไหร่ใจก็เย็น เพราะตัณหา เข้ามาครอบงำจิตใจยาก อาจจะเกิดนิดนิดนิดหน่อย แต่ว่าถ้าสติรักษาได้ ตัณหา ไม่มีที่ตั้งในใจ ใจจะเย็น เวลาจะผ่านเร็ว กายก็เบา ใจก็เบา เพราะมีสติ ทำงานก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ไม่ได้ฟุ้งซ่าน ไม่ได้คิดปรุงแต่ง ไม่ได้หลงในอารมณ์พอใจไม่พอใจ หรือยินดียินร้าย ใจก็จะรู้สึกเย็น เป็นกลางได้ ถึงเราบางที่เรามีปัญหาเกิด ติดขัดในงานหรือสิ่งที่ทำ เพราะมีสติ ก็ไม่ได้ฟุ้งซ่าน ไม่ได้คิดปรุงแต่ง แต่ถ้าสติหาย ตัณหาจะเข้ามาในใจมันเหมือนน้ำท่วมกลับมา โอ้ <laughs> มันไหลเข้ามา เต็มหัวใจ ความรู้สึกตัวตนก็จะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น และความทุกข์ ความรู้สึกทุกข์จะเข้ามา จนกระทั่ง ไม่รู้อะไรนอกจากความทุกข์ในขณะนั้น ถ้าทุกข์มากๆก็เครียดมากๆก็อาจจะอาเจียนก็ได้ ร้องไห้ก็ได้ ไม่สบายกายไม่สบายใจมันจะเข้ามาเพราะความทุกข์ ยึดว่าเป็นเราของเรา ท่านก็เลยให้เราพยายามฟังธรรมบ่อยๆ พิจารณาบ่อยๆ นั่งสมาธิเดินจงกรมตามโอกาส จะได้ค่อยๆเพิ่มพลังสติ จะได้ค่อยแก้ไขความทุกข์สิ่งเหล่านี้ให้ได้ เพราะเราทำได้ มนุษย์เรา มีผลวิเศษ มี คุณภาพจิตใจที่สูง มนุษยธรรมมีสติปัญญาสูงกว่า สัตว์ ทุกชนิด เราสามารถที่จะอบรมจิตใจนี้ได้ด้วยธรรมะด้วยความ สิ่งที่ดีที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ แต่นี่อยู่ที่เรา เราต้องถามตัวเอง เราอยากจะอยู่ด้วยความทุกข์หรือความเย็นสบาย ถ้าเราชอบความเย็นสบาย จิตใจที่ปราศจากทุกข์ก็ให้เรา ฟังธรรมบ่อยๆ แล้วก็นำมาปฏิบัติ ก็เป็นไปเพื่อความสุขความเจริญของเรา ของครอบครัวของเรา เพื่อนฝูงของเราทุกคนที่อยู่รอบข้างเราก็จะเจริญไปด้วย ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะพูดธรรมะเพียงเท่านี้ก่อนก็ขอให้ญาติโยมตั้งใจปฏิบัติธรรมต่อไป มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
Handa mayam dhammakathaya sadhukarang dadamase. Sadhu, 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 anumodami.